กับลิซานโดมาติเนสได้โหมงและการเล่นเกมรับถือว่าทำได้ดีอามัดดิยันโล5ห้าคะแนนเป็นอีกแมตท,ที่เล่นได้ต่ำกว่ามาตรฐานจังหวะกระชากลากเลื้อยสวยๆแทบไม่มีให้เห็นการประสานงานกับฮอยลุนยังไม่ค่อยลงตัวรัสมุสฮอยลุนสี่คะแนนเป็นอีกเกมที่ผลงานน่าผิดหวังไม่สามารถพึ่งพาในการทำประตูได้เลยบรูโน่แฟนันสองคะแนน ช่วงครึ่งแรกพยายามปั้นเกมแต่ไม่ดีสร้างสรรค์เกมแทบไม่ได้เลยการควบคุมอารมณ์ในการเล่นหน้าผิดหวังจังหวะเสียบบอลหน้าเกลียดจนนำไปสู่ใบเหลืองที่สองเป็นใบแดงตัวสำรองที่ได้ลงสนามอันโตนี่แทนเลนิโยโรนาที63 6คะแนนลงมาเล่นด้วยความมุ่งมั่นพยายามช่วยทีมอย่างเต็มที่มีโอกาสได้ลุ้นทำประตูแต่ยิงออกไปนิดเดียวกาเซมิโรแทนคอปบ,บี้เมนูนาที63 5คะแนน ทำให้แดนกลางเล่นได้มีเสถียรภาพมากขึ้นแต่